ເປີດຄລິບມາກໍຊິເຫັນຟ້າລີດເຄື່ອງໃຫ້ແລໂລດເນາະ <laughs> ລາຍການຄົນອວດຜົວມາແລ້ວໜຶ່ງ ຈະແມ່ນນາงดีทุกคนเบิ่งๆยืนรีดเครื่องให้เมียว่าซั่นและแลหันก็บ่ได้บอกนางใดว่ามื้อนี้หันเฮาจะออกไปนอกเนาะไปยามไอ้น้อยเสี่ยวของพวกแลนี่แหละเราเกิดลูกแล้วหันนะเกิดไอ้น้อยแล้วแล้วก็เลยจะพากันไปยามแต่ว่าแล้วก็อาบน้ำแต่งหน้าอยู่แล้วแลหันก็เอาเครื่องไปปะไว้ว่าสิรีดแล้วก็บ่ได้บอกฟ้าใดแต่ว่าฟ้าก็ไปรีดให้อาจจะเป็นคนขรึมๆแต่ว่าใจดีทุกคนฮีนี่แหละเนาะไปแล้วแล้วก็สิพากันลงมาแล้วหมู่ก็มารับเอาแล้วก็สิพากันออกไปจริงช่วงที่ไปนี่ก็จะเป็นช่วงแลงๆแล้วประมาณห้าหกโมงแลงแต่ว่าแดดก็ยังออกอยู่ไล่ด้านเพิ่นก็อยากใส่แว่นกันแดดและก็เลยต้องใส่นำนางเอดาก็จะอาจจะเป็นความลึงแล้วเวลาจะออกไปนอกนางจะจับเอาแว่นตามาใส่ทันทีก็บ่ยอมใส่คนเดียวต้องให้แม่ใส่นำขี่รถมาประมาณสิบนาทีก็จะฮอดแล้วเนาะลงมาบรรยากาศแถวนี้ก็จะแบบค่อนข้างแบบว่ารถรางหลายหน่อยนึงคนอยู่แบบแออัดที่จริงคนจะอยู่แออัดหมดเลยได้ทุกคนแบบอยู่ตุรกีนะเพราะว่าเขาเจ้าแบบประชากรหลายแฮงนี่เข้ามาเนาะเฮือนหมู่จะเป็นแบบอพาร์ตเมนต์เป็นตึกหรือว่าถ้าอยู่ประเทศไทยก็จะเป็น feel แบบคอนโดหั้นนะทุกคนจะอยู่เป็นซันเป็นซันเป็นล็อกเป็นล็อกเดี๋ยวแลจะพาเข้าไปเบิ่งเนาะว่าเฮือนหมู่เป็นอะไรที่ว่าเป็นคอนโดหั้นนะนี่แหละพอมาฮอดเคาะประตูหมู่ก็จะมาเปิดประตูหาแล้วก็จะก้าวทักทายสบายดีส่วนผู้หญิงก็สิจูบแก้มจักสองฟอดแล้วก็สิกอดกันอีหยังแหละตามอัธยาศัยส่วนผู้ชายก็เจ้าก็จะแค่จับมืออีหยังธรรมดาหรือเอาหัวตุบๆกันแล้วไปแล้วแลก็หมู่ก็สิมาติดคำซึ่งว่าตอนเอดาเกิดหั้นเนาะหมู่แบบแก๊งนี้นี่แหละก็เจ้าจะโฮมเงินกันแล้วก็ซื้อรถให้แต่ว่าหมู่ผู้นี้หั้นเราซื้อรถก่อนแล้วแลก็เลยโฮมเงินกันประมาณคนละพันลีลานี่แหละเทียบเงินกีบสิประมาณเจ็ดแสนปลายกีบเทียบเงินบาทก็สิประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทพวกแรกสิโฮมกันประมาณ ห้าหก คนแล้วก็ซื้อคำมาติดให้คนก็สิงงเป็นหยังแลต้องเอากานี่มาบังไว้ก็คือคนตุรกีก็เจ้าจะมีความเชื่อเนาะทุกคนเด็กน้อยเกิดใหม่ถ้ายังบ่ฮอดสี่สิบห้ามื้อก็เจ้าจะบ่ให้เปิดเผยใบหน้าโดยเฉพาะลงโซเชียลมีเดียก็เจ้าจะบ่ให้แบบเอาลงเลยถ้าคนแปลกหน้าก็เจ้าก็จะบ่ค่อยให้เห็นเลยให้แต่แบบว่าหมู่เพื่อนสนิทหรือว่าครอบครัวให้เบิ่งเท่านั้นก็เจ้าจะเชื่อว่าถ้าแบบคนอื่นๆเห็นหั้นนะก็เจ้าจะเว้าคำเว้าบ่ดีหรือเวลาคนอื่นเว้าว่าเออน่าฮักนั่นนี่นั่นนี่แบบว่าเบิ่งแบบอิจฉานั่นนี่อีหยังนี่แหละเขาเจ้าว่านะแล้วก็สิ่งบ่ดีหั้นนะจะมาถือกับเด็กน้อยเขาเจ้าคิดแบบนั้นและอันนี้ก็คือของสำรวยตอนเอดาเกิดเนาะและจะแบบเฮ็ดของสำรวยแบบนี้เลยจะเป็นรูปการ์ตูนเป็นเด็กน้อยแล้วเขียนใส่ว่า Hoş geldin Mira Eda ก็คือยินดีต้อนรับมิราเอดามิราเอดาก็คือชื่อของเอดาหั่นแหละเนาะชื่อเต็มของเราว่าแลก็เอาให้หมู่แล้วเราก็เอามาติดไว้ตู้เย็นแล้วแลเห็นก็เลยอ้าคิดฮอดแล้วแล้วก็สิมาเบิ่งหมู่จัดจานเลยเนี่ยในจานก็เจ้าก็จะใส่แบบว่าข้าวจี่สองก้อนแล้วก็ของหวานหรือขนมหั่นแหละสองอันแล้วก็จะเฮ็ดสลัดนำว่าแต่จัดแล้วเนาะก็เจ้าก็จะเอามาเสิร์ฟให้แบบนี้เลยเออเวลาเฮาไปบ้านคนตุรกีทุกบ้านนะก็เจ้าจะเฮ็ดแบบนี้แหละทุกคนเอาน้ำชาเอาข้าวจี่ขนมอีหยังแหละมาเสิร์ฟส่วนว่าเสิร์ฟหลายเสิร์ฟน้อยก็แล้วแต่แต่ละบ้านเลยเนาะบ้านจะเฮ็ดอาหารบ่คือกันและเอดานางก็หิวน้ำแห้งเบิ่งฟ้าเอาน้ำมาให้กินก็คือกินไปเกือบครึ่งจอกเลยเพราะว่ามันอากาศร้อนหลายอยู่ตุรกีตอนนี้หั้นแล้วไปแล้วแล้วก็เอาตัวข้าวจี้หั้นนะมาป้อนเอดาเอดาก็คือกินเฉยเพราะว่านางนั้นหิวข้าวปกติแล้วเอดาจะบ่กินปานใดข้าวจี้ตัวนี้หั้นกับสลัดตัวนี้หั้นแต่ว่ามื้อนี้ก็คือนางหิวข้าวแล้วก็ใส่ไปเลยอย่างหลาย แล้วไปแล้วเนาะเบิ่งมุตตาฟาเพิ่นก็กินแบบบ่สนหยังเลยนางกินแบบชิลขนาดพู้นนะแล้วก็แขกใส่ได้บอกว่าหิบกินหิบกินแล้วก็มาเอาลูกให้เดี๋ยวค่อยสิกินเพิ่นว่า <laughs> นางก็บอกโอเคโอเคทุกคนก็คือสิลึงแหละเนาะฟ้าเราจะเป็นคนแบบนิ่งๆบ่ค่อยยิ้มบ่ค่อยเว้าอีหยังหั้นนะแต่ว่าที่จริงแล้วฟ้าใจดีได้ ຫຼາຍຄົນກໍທ້ວງເນາະ ແລແບບຫົວຮີຮີນີ້ນະຕະຫຼອດເລີຍ ມັນລຶ້ງນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມີຫຼາຍຄົນກໍມັກໄດ໋ ເຫັນນ້ອງໆມາຄອມເມັນວ່າ ເອີ ໄອ້ແລມັກສຽງຫົວໄອ້ແລນະ ໂຕຮີຮີຫັ້ນ ແລະກໍດີໃຈເນາະ ມີຄົນມັກເສີຍ. ແລ້ວໄປແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍຈະກິນນ້ຳຊາ ປ່ຽນເອົາເອດາໃຫ້ຟ້າແລ້ວ ແລ້ວແລກໍຊິມາກິນເລີຍນີ້. ນີ້ແຫຼະກໍຈະມີນ້ຳຊາເນາະ ແລະອັນນີ້ກໍຄືສະຫຼັດມັນຝຣັ່ງທຸກຄົນ ສ່ວນປະສົມມັນກໍມີມັນຝຣັ່ງ ຜັກສະຫຼັດ ຜັກບົ່ວ ແລ້ວກໍລົດຊາດກໍເຄັມໆສົ້ມໆ ຄັນບໍ່ລຶ້ງນີ້ກໍຄືກິນບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີໄດ໋ ເມນູໂຕນີ້ນະ. ແລະມາທຳອິດກໍຄືບໍ່ກິນເລີຍ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຄືລຶ້ງໄປແລ້ວ ນີ້ກິນຈົນໝົດຖ້ວຍເລີຍ ເປັນນຳຫິວນຳແດ່ຫັ້ນແຫຼະ. ປົກກະຕິແລ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍກິນດອກ ເມນູນີ້ກໍຄືບໍ່ແຊບສຸດສຳລັບແລ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຫຍັງເດ້ທຸກຄົນ ມີແຕ່ມັນຝຣັ່ງ ແລ້ວກໍເອົາຜັກສະຫຼັດໃສ່ ຜັກຫອມບົ່ວໃສ່ ແລ້ວກໍເອົາເກືອກັບໝາກນາວໃສ່ເທົ່ານັ້ນເລີຍ ແລ້ວກໍຈະບໍ່ຄ່ອຍມັກປານໃດ. ແລະເຂົ້າຈີ່ນີ້ກໍເອີແຊບແຊບ ແລ້ວກໍຄືມັກແຮງໂຕເຂົ້າຈີ່ໂຕເມື່ອກີ້ນະ ແລ້ວກໍເຮັດເອງກິນຕະຫຼອດໄດ໋. ແລ້ວໄປແລ້ວກໍຄືຈິບນ້ຳຊາໄປນຳ ໂອ້ ຟິນໆ. ນ້ຳຊາຕຸລະກີຈະມີຄວາມຫອມນະທຸກຄົນ ແລະອັນນີ້ກໍຄືຂອງຫວານເນາະ ກໍກິນກັບນ້ຳຊາກໍແຊບ. ແລ້ວແລ້ວກໍຜ່ານໄປ ແລະອີກບຶດໜຶ່ງເຂົາເຈົ້າກໍຈະເອົານ້ຳແຟນຕາອີ່ຫຍັງນະມາເສີບ ແລະກາຟ້າກໍຄືນັ່ງລົມກັນ ນັ່ງກິນນ້ຳຢູ່ໃນເຮືອນ ກໍຄືຕອນນີ້ຢູ່ເຮືອນບໍ່ມີໃຜເລີຍ ກໍຈະຈະອອກໄປນັ່ງລະບຽງໄປສູບຢາຫຍັງເຂົາເຈົ້າແຫຼະ. ແລະກາຟ້າກໍຄືບໍ່ສູບຢາ ກໍເລີຍພາກັນນັ່ງລົມກັນ ແລ້ວກໍຫຼິ້ນກັບເອດາໄປ. ກໍຈະແບບໄປຫຼິ້ນນຳກັນຈະຄ່ອນຂ້າງຊິວນະທຸກຄົນ ບາງຄົນກໍອອກໄປຍ່າງຫຼິ້ນ ໄປນັ່ງລະບຽງ ໄປສູບຢາ ໄປລົມກັນ ແບບກໍແລ້ວແຕ່ຕາມອັດທະຍາໄສເລີຍເດ້ ກໍຈະຈະຄ່ອນຂ້າງຊິວແຮງ ແລ້ວກໍໃຫ້ຄວາມເປັນແບບສ່ວນໂຕແຮງ ຢາກເຮັດຫຍັງກໍເຮັດເລີຍ. ແລະສ່ວນເອນ້ອຍກັບແມ່ເພິ່ນກໍຄືແບບໄປກິນນົມຢູ່ໃນຫ້ອງພຸ້ນ ແລະຜູ້ຍິງອີກສອງຄົນ ແມ່ຂອງໂມແລ້ວກໍເມຍຂອງໂມ ກໍຄືເຂົາເຈົ້ານັ່ງລົມກັນຢູ່ເຮືອນຄົວ. ແລ້ວໄປແລ້ວເນາະ ເອດາກໍໄລ່ແລ່ໜີ ແລ້ວກໍເອີ້ນເອື້ອຍເພິ່ນມານັ່ງນຳ. ອັນນີ້ກໍຄືນ້ອງສາວຂອງໂມຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເອດານະມັກມັກນະ ຮັກລາວແຮງ ເອດາຕິດລາວ ມັກຫຼິ້ນນຳກັນ. ພໍຜ່ານໄປເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພວກແລກໍຈະມານັ່ງລົມກັນ ມາລວມໂຕກັນ ແລ້ວກໍນັ່ງລົມກັນ ຝອຍກັນຫຼິ້ນອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ພໍເຖິງເວລາອັນຄວນແລ້ວ ພວກແລກໍຈະພາກັນກັບເລີຍ ເພາະວ່າເອນ້ອຍຫັ້ນລາວຄ່ອນຂ້າງບໍ່ສະບາຍແດ່ ລາວຫາຍໃຈຍາກອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ລາວກໍຫາອອກມາຈາກໂຮງໝໍ ອີກຢ່າງລາວກໍຍັງນ້ອຍແຮງແດ່ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກກວນລາວຫຼາຍ ພາກັນມາຕິດຄ່ຳ ແລ້ວກໍນັ່ງຫຼິ້ນປະມານໜຶ່ງຊົ່ວໂມງນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍພາກັນກັບເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍຈະເປັນບັນຍາກາດຍາມແລງແຖວໆບ້ານໂມເນາະ ແລ້ວກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຊິພາກັນຂຶ້ນລົດກັບເລີຍນີ້. ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.